หลานชายอยากเล่นเครื่องนี้ค่ะ เหมารอบคนเดียวเลย ไม่มีใครเล่นด้วยเลย เอาคนเดียวเลยลูก ทำไมมันมานั่งข้างอ๋อ มันก็หมุนเนาะ เออ มันจะเห็นอยู่หรอก ฮะ <laughs> เป็นยัง
ใส่ขึ้นบ่แบบนี้หมุนมันหมุนแม่
อ่าฮะ เอาละซี และ he try และ he try นั่นเนี่ย
She gonna like it.
อู้
Oh well, like you know, it's too late, he's on.
อ่าฮะ That he try on whatever what is it you not like you not going again. That's it, simple.
There we go. Oh, already holding tight.
Hi.
Keep praise him.
<laughs> Hi.
That's it.
<laughs> เหมารอบเลยคนเดียวเลยเหมารอบเลยคน เดียวเลยอ่า
I hope you're not gonna sick.
เออ <laughs> โอ้
Much better.
เออ <laughs> I no way I can get in on that. No chance. <laughs> อ้าว
Okay. Huh?
ไม่เห็นกุ้งเหรอลูก กุ้งก้ามปูนี่ลูกอะ <laughs> เออ เออ มีเครื่องเล่นเยอะแยะนะคะ อันนี้คือรอบละ100 บาท แล้วทีนี้ ซื้อบัตรตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมานะคะ ก็จะมีคล้ายๆกับว่า350 บาท ได้เล่นได้ทุกอย่างเลย เล่นได้ทุกอย่างเลยคือ350 บาททั้งวันเลยค่ะ แต่ทีนี้ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้ว่าน้องอยากเล่นอะไรก็เลยเอาแค่รอบเดียวคือ100 บาท <laughs> That's it. จบแล้วค่ะ นี่แหละนี่รอบ100 บาท